ก็ก้าวเข้าสู่โพธิปักขิยธรรม37ที่เมื่อกี้พูดเอาไว้ว่าก็คือ สัมมาทิฏฐิในลักษณะที่เข้าสู่ความเป็นโลกุตตระเห็นไหมก็คือตรงนี้สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7และอริยมรรคอริยวงศ์8ซึ่งตรงนี้ก็คือลักษณะของการพัฒนาของจิตในระดับที่ยิ่งยิ่งขึ้นจนกระทั่งบรรลุแทงตลอดในพระสัทธรรมตรงนี้เขาเรียกว่าโพธิปักขิยธรรมก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะแต่ว่าถ้าจิตเรามาถึงขั้นอิทธิบาท4ถือว่าจิตเราก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเพราะอิทธิบาท4เป็นคุณธรรมให้เกิดความสำเร็จถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้มีความเข้าใจในทางพุทธธรรมมากขึ้นเรามีฉันทะความยินดีพอใจที่จะศึกษาและเรียนรู้ปฏิบัติธรรมมากขึ้นมากขึ้นอันนี้คือท่านก้าวเข้าสู่ในระดับจิตที่ไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์แล้วมีความเพียรมีจิตตะเนี่ยคือมีสมาธิความตั้งมั่นแน่วแน่ไม่หวั่นไหววิมังสาคือปัญญาการพิจารณาการไต่ตองหมายว่าทำสิ่งที่เรารักในหนทางที่เราปรารถนาที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ทีนี้พุทธศาสนาไม่ได้สอนในเรื่องสูงสุดคือมรรคผลนิพพานอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าสอนว่าจะดำรงชีวิตอย่างไรให้มีความสุขในทุกมิติที่เราตามวัยต่างๆที่อาจารย์ได้พูดถึงว่าในแต่ละวัยในแต่ละขั้นตอนของชีวิตจะทำอย่างไรให้มีความสุขเรียนก็เรียนยังไงให้มีความสุขถ้าเมื่อจบแล้วไปทำมาหากินก็ทำมาหากินอย่างไรให้มีความสุขไม่ไปสู่ทางเสื่อมและที่สุดเมื่อมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นก็ก้าวเข้าสู่ประโยชน์สูงสุดของพุทธศาสนาเป้าหมายสูงสุดพุทธศาสนาบรมสุขพุทธศาสนาคือมรรคผลนิพพานก็จะค่อยๆเห็นเองเพราะสัตว์โลกทั้งมวลล้วนปรารถนาสุขไม่ต้องการทุกข์การละวางในแต่ละดับในแต่ละขั้นตอนของชีวิตมันจะเรียนรู้เมื่อสิ่งที่เรารักสูญเสียเราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อเขาไม่อาจอยู่กับเราได้เขาก็ต้องจากไปแม้เขาไม่จากเราเราก็อาจจะจากเขาไปก็ได้ใช่ไหมนี่เป็นต้นนี่คือการยอมรับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นซึ่งปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือความเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นที่พุทธเจ้าได้ตรัสว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งมากตรงนี้เป็นเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดความทุกข์เพราะความไม่รู้อวิชชามันเกิดการปรุงแต่งเจตนาและเกิดความรู้แจ้งทางอารมณ์คือนามรูปคืออายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจในทางที่ให้เกิดความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเนี่ยตรงนี้นี่แหละที่ว่าตัณหา ที่เป็นเหตุและก็ก้าวเข้าสู่อุปทานยึดมั่นถือมั่นภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปยาสจึงเกิดขึ้นนี่คือทุกข์ในอริยสัจเกิดจากอวิชชานั่นเองและสูงสุดของความเป็นพระอรหันต์ก็คือการละอวิชชาได้คือตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นระดับพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามียังไม่ถึงขั้นละอวิชชาได้ใช่ไหมต้องพระอรหันต์เท่านั้นนี่แหละคือจอมวงการของความเป็นไปของภพชาติทั้งสิ้นเนี่ยคืออวิชชาจะต้องก้าวเข้าไปสู่การละอวิชชาให้ได้คือความไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงคือตรงนี้คือสายให้เกิดทุกข์ตอนนี้สายดับทุกข์เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากว่าเราจะทำยังไงให้มีความศรัทธาเริ่มต้นจากความศรัทธาก่อนเชื่อมั่นว่าเรามีหนทางที่จะพ้นทุกข์ได้จริงแล้วก็เกิดความยินดีปราโมทย์เกิดปีติความอิ่มเอิบเบิกบานเกิดปัสสัทธิความสงบกายสงบใจเกิดความสุขแล้วก็เมื่อสุขก็เกิดสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิจะเกิดขึ้นได้มีสุขเป็นเหตุในทางธรรมเขาเรียกว่าสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิเพราะฉะนั้นคนที่จะมีสมาธิเช่นวาดรูปมีความสุขจากการวาดรูปได้ทั้งวันสมาธิเป็นไงตั้งมั่นวาดรูปไปได้เรื่อยๆพอสมาธิมันมีปีติสุขหล่อเลี้ยงมันไม่มีความรู้สึกว่าหิวตรงเนี้ยคือธรรมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าธรรมสมาธิทั้งห้าตรงเนี้ยเราจะต้องทำยังไงให้เกิดขึ้นบ่อยๆให้ได้และสมาธิที่ตั้งมั่นนั่นแหละก็จะยะถาภูตญาณทัสนะคือการรู้เห็นตามความเป็นจริงในรูปและนามถ้าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงในรูปและนามว่ามีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีนิพพิทาตรงนี้ก้าวสู่วิปัสสนาญาณแล้วนะนิพพิทาก็เกิดอะไรความเบื่อหน่ายเพราะการเบื่อหน่ายที่จะต้องมีการเกิดเบื่อหน่ายที่จะมีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะมองเห็นแล้วว่ามันอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นสิ่งที่คู่กับสังคตธรรมถ้าเรายอมรับความเป็นจริงได้ความเบื่อหน่ายคือนิพพิทาจะเกิดขึ้นพอนิพพิทาเกิดขึ้นวิราคะความที่จะเป็นหลงยึดหลงเสพหลงที่จะมัวเมาคลายกำหนัดก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมเราไม่หลงนะเนี่ยพอมันไม่หลงมันก็ก้าวเข้าสู่วิมุตติคือหลุดพ้นขยญาณก็คือการละอย่างสิ้นเชิงอย่างตัดขาดอาสวะขยญาณคือญาณที่ทำให้ตัดสิ้นซึ่งสังโยชน์ทั้งหมดเช่นถ้าเป็นสังโยชน์กับสังโยชน์10ตัดสิ้นทั้งกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอวิชชาสิ้นทั้งหมดก็เข้าสู่นิพพาน นี่คือสายดับทุกข์เราจะทำยังไงให้เกิดศรัทธาปราโมทย์ปิติปัสสัทธิสุขสมาธิให้เกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตประจำวันเราเวลาเรียนก็เรียนด้วยความเชื่อมั่นเรียนด้วยความยินดีพอใจเรียนด้วยความปิติสุขสมาธิความตั้งมั่นนี่แม้ในขณะเรียนเราก็ใช้ประโยชน์จากธรรมะสมาธิทั้ง5นี้ได้ส่วนอนุปุพพิกถา5เนี่ยคือเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาจะตรัสสอนอริยสัจ4เนี่ยท่านจะต้องตรัสในเรื่องของอนุปุพพิกถาทั้ง5ได้ก่อนคือเป็นธรรมที่ แสดงเนื้อหาลุ่มลึกลงไปเป็นลำดับลำดับลำดับเพื่อขัดเกลาอัธยาศัยของผู้ฟังเนี่ยให้ประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆจนพร้อมที่จะทำความเข้าใจในธรรมส่วนปรมัตถ์ท่านตัดเรื่องอนุปุพพิกถา5เสร็จท่านก็จะตัดเรื่องอริยสัจ4ตามมาคนส่วนใหญ่ก็จะบรรลุธรรมจากการปูพื้นของอนุปุพพิกถา5ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆก็คือเรื่องของทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทีนวกถาและเนคขมานิสังสกถาก็คือเริ่มต้นจากให้รู้จักให้ทานความเสียสละตัดความโลภให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงศีลกถาให้รู้จักการรักษากายวาจาของตัวเองไม่ไปละเมิดศีลไม่ไปทำร้ายให้ร้ายใครไม่อาฆาตพยาบาทไม่ประพฤติผิดในกามไม่ไปฆ่าใครทำร้ายอะไรใครหรือดื่มสุราเมรัยเป็นไปด้วยความประมาทเมามันจนทำลายซึ่งชีวิตและทรัพย์สินทั้งตัวเองและผู้อื่นก็พูดถึงศีลพอสักขคาถาเนี่ยพูดถึงว่าผลจากการที่คุณให้ทานรักษาศีลคุณก็จะได้จิตที่ละเอียดประณีตคือสวรรค์สมบัติมีความเบากายเบาใจโล่งกายโล่งใจโปร่งกายโปร่งใจเช่นคุณไปให้อาหารปลาที่หน้าวัดในขณะที่โยนอาหารลงไปเป็นไงจิตคุณเบาไหมโล่งไหมโปร่งใช่ไหมผู้ให้ใช่ไหมนั่นแหละจิตคุณเนี้ยเขาเรียกเป็นระดับทิพย์ก็คือระดับสวรรค์นี่คือได้พูดถึงว่าอานิสงส์หรือผลจากการที่คุณให้ทานรักษาศีลเนี่ยตรงนี้ก็เกิดขึ้นก็เป็นความสุขที่ละเอียดปราณีตขึ้นมาหน่อยเพราะคุณได้ความเป็นทิพย์จากสวรรค์ด้วยจิตที่มีความสุขมีปิติที่ละเอียดลุ่มลึกพอต่อมาท่านพูดถึงกามาทีนวกถาหมายความว่าแม้สวรรค์ก็ยังทุกข์นะนี่โทษถ้าไปยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะคือกายสัมผัสและธรรมารมณ์เหล่านี้ที่แม้ละเอียดก็ยังมีโทษถ้าไปยึดจนกระทั่งต้องสลัดทิ้งละวางเสียเพราะยังมีธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งมีความสุขที่ละเอียดลึกซึ้งกว่าระดับกามก็คือเนคขมานิสังสกถาก็คือการละออกจากกามซะเข้าสู่การปฏิบัติหรือการบวชทางจิตการบวชทางใจหรือก้าวเข้ามาสู่ของการบวชด้วยรูปแบบและก็ขัดเกลาจิตด้วยการภาวนามยปัญญานี่ตรงนี้แหละเพราะจะได้ปีติสุขที่ละเอียดขึ้นกว่าระดับกามนี่คือระดับสมาธิระดับอัปปนาสมาธิและก็ก้าวเข้าสู่วิปัสสนาปัญญาพูดกันง่ายๆว่าเราจะได้ยินว่าพุทธศาสนาจะพูดถึงเรื่องทานศีลสมาธิปัญญานี่คือตรงนี้นี่เองและเสร็จแล้วก็ตามด้วยอริยสัจสี่พอเห็นภาพมานะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแนะนำว่า reference อ้างอิงทั้งหมดเนี่ยก็คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งแนะนำหนังสือคือเรื่องพุทธธรรมหรือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์และฉบับประมวลธรรมก็จะเป็น สิ่งที่ท่านสามารถเอาไปค้นคว้าและศึกษาเพิ่มเติมให้ละเอียดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะให้เห็นภาพทั้งหมดว่าพุทธธรรมหรือพุทธศาสนามีหลักพื้นฐานก็คือการพัฒนาความเป็นมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นครับพูดกันง่ายๆนะแล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขในทุกมิติในทุกขั้นตอนของความเป็นมนุษย์ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยกลางคนจนกระทั่งถึงวัยชราและแม้กระทั่งจะต้องเผชิญกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่ยินดีพอใจคือความป่วยความเจ็บหรือแม้กระทั่งความตายก็ให้เราเห็นและยอมรับตามความเป็นจริงชีวิตเราก็จะไม่ทุกข์จะไม่เป็นทุกข์ในอริยสัจสี่ถ้าเรายอมรับมันได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่พุทธศาสนาจะให้คำตอบแก่ท่านว่าท่านสามารถที่จะเลือกชีวิตของท่านได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยการทำกรรมของท่านเองไม่มีใครกำหนดลิขิตชีวิตของท่านนี่คือหลักของพุทธศาสนา